น้อง
โอ้โห
สวัสดีครับวันนี้ที่กระท่อมของเราน้ำหลาก ฝนตกหนัก แล้วก็ปลาซิวนี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวมาดูว่าจะติดเยอะไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
โอ้โห
พี่น้อง
โอ้โห โอ้โห
ยอดครับพี่น้องนี่บอกเลยว่า
โอ้โหเยอะมาก
ตั้งแต่เลี้ยง
ป๊าดโถ
แต่ไม่มีพิษงู
แต่มีงูด้วยนะ ทุกคนดู ป๊าด
เอาครับพี่น้องครับหมานหมานครับวันนี้ปลาซิวพี่น้อง <laughs> ใครไม่มีปลาซิวกินมาแบ่งไปหมกเด้อนี่ใส่รอบเดียวครับ อันนี้มองซื้อมาใหม่นะ หมดแล้วครับ นี่ผลงานของเราอยู่นี่ครับพี่น้องครับอือ เยอะไหมครับและตัวใหญ่มากทุกคนปลาซิวตัวใหญ่มากสดๆเลยครับ โอ้โหใครอยากกินมาครับสะออนไหม ภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นสะออนเด้นี่นี่
อืม
ตัวใหญ่มากดูดูนิ้วผม อืม
ยกนะ
อืม โอ้คนนี้แก้คาวหน่อยครับ โอเคครับพอได้กินครับพี่น้องครับปลาซิวที่หน้ากระท่อมของเราครับ เดี๋ยวมาดูรอติดตามเมนูกันด้วยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวลงเมนูให้ชม ครับผม อืม มันยาวนะ
ไม่เอาแบบถ่ายคลิปไง